LannaAPIN Channel สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะ นี่ค่ะทุกคน ทั้งหมดนี้เลย เราซื้อมาทั้งหมดนะคะอ้าวไม่ได้สวัสดีคลิปด้วยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาซื้อกล่องสุ่มเล่นๆกันนะ ฟังกันว่าจะมี secret หรือเปล่า
อันนี้ ซื้อที่ไหนคะ
ข้างโรงเรียนค่ะ
ไหนซื้ออะไรมาบ้าง
เป็น อันนี้ค่ะเหมือน My Little Pony นะคะ อันนี้คล้ายๆป๊อปปี้ อันนี้ก็เหมือนป๊อปปี้เหมือนกันนะแล้วก็ หมีเนยเราซื้อหมีเนยค่ะ แล้วก็บ๊อบบี้
อุ้ย
จบแล้วไม่เป็นไรแล้วก็จะเป็นมอลลี่ ไม่รู้ว่ามีอะไร เดี๋ยวเราไปเก็บน้องหมีเนยก่อน มีเนยไม่อยากได้หมีเนย เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเปิดก่อนดีกว่าค่ะทุกคน อยากได้หมี ทุกคนเรามาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแกะกันนะคะแต่ว่านี่เราซื้อข้าวมาแล้วแต่เราขอกินข้าวก่อนนะคะทุกคนค่อยเปิดให้ทุกคนดูนะ สวัสดีค่ะทุกคนอ้าวเราสวัสดีกันแล้วนี่ลืมตัวเลยแกะกล่องสุ่มเยอะเกินไป อันนี้เราโฟกัสแกะกล่องสุ่มแล้วนะ เริ่มแรก
อันนี้สุ่มอะไรคะ
สุ่มแบบเป็นพวงกุญแจ เป็นมันลี่ ตัวที่อยากได้ก็จะ
นี่คือกล่องสุ่มมินิใช่ไหม
นี่ค่ะแล้วก็ไม่ใช่ figure นะเป็นพวงกุญแจนะคะ นี่นะคะก็จะมีตาแบบนี้เลยตัวที่เราอยากได้ก็จะเป็น secret ทั้งหมดเลย แล้วก็น้องคนนี้ค่ะน้อง Care Bear หรือเปล่า แอบน้องเป็นหมวก Care Bear นะ เรามาแกะกันเลยเราเป็นหวัดนะเสียจะขึ้นจมูกแล้วก็ไอนิดนึงอย่าว่ากันอย่าลืมกดติดตามแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วเรามาแกะกันเลย ไอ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  ชี้ชี้ นะอะไรตะมุตะมินี่
ทำไมตาดำอะคะ
อุ้ยอาจจะปัดมาสคาร่าเยอะเกินไป
ไหนดูสิคะ เฟมอรี่ตาดำมากเลยอ๋อ
secret หรือเปล่าเอ่ย Heartbeat หรอ ทีนี้มันมี Heartbeat ไหมข้อนี้ค่ะมี Heartbeat ไหม มีเนาะ โอเคแต่ว่าน้องคนนี้เป็น Heartbeat นะคะ นี่น้องเป็น Heartbeat Heartbeat ตาดำ
ตาด
เราไม่พอใจน่าจะมีเราขอไม่ใส่หัวใจนะคะทุกคนว่าเสียเวลามากเราไปที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะเราจะตั้งน้องเป็นมอลลี่ไว้บนก่อนค่ะ กาปิบาร่า อยากได้คาปิบาร่ามากสุดเลย มี secret หรือเปล่าอาจจะมี secret นะคะ ตัวที่เราอยากได้เราอยากได้เป็น เนี่ยอยากได้เป็นตัวนี้ แล้วก็ตัว นี่อยากได้สองตัวเนี้ยแถวล่างตัวนี้เลยแถวนี้เลยแต่ถ้า secret ก็ไม่เสียใจ ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร น่ารักเลยน่ารักมากดูสิตัวที่เราอยากได้ด้วย คือตัวไหน ถ้าไม่มีคือ secret นะทุกคน แตกแล้วอะ <laughs> ตัวมันก็คือแตกเลยอะ เป็นโมเจแบบนี้นะไม่ได้แต่เราไม่ห้อยค่ะทุกคนไปตัวต่อไป เราไม่ค่อยอยากห้อยเท่าไหร่เพราะว่าเสียเวลานะคะ วันนี้เหมือนฝนจะตกเลยก็เลยไม่ค่อย ให้เวลาของเราไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะตัวต่อไปหมีเนย เขากำลังดังอยู่เราก็เลยเอาหมีเนยมาหนึ่งกล่องฮะ เฮ้ยน่ารักเลยทุกคน นี่จะมาเปิดกันเลย เฮ้ยน่ารัก ดูน่ารักมาก หมีเนยน่ารักมากน่ารักมากทุกคน หมีเนยเวอร์ชันเลอะ น่ารักมากแต่เลอะนิดนึง นี่สิ่งที่เราจะเอาก็คือ เราจะห้อยกับตัวน้องนะคะแต่ว่าตอนนี้เราอยากไม่ห้อยนะคะน่ารักมากเลยไปตัวต่อไป ต่อไปจะเป็นพวก Poppin แล้วเนาะ เราซื้อ Poppin มาด้วยนะ ทีนี้ไม่แน่ใจว่าน้องคือตัวอะไรนะคะนี่ตัวที่เราอยากได้ก็จะมีน้อง คนนี้ กับน้องคนตัวนี้แล้วก็จริงๆอยากได้ทั้งหมดเลย <laughs> ชึบเป็นซอง ไม่มีหูไม่มีอะไรเลยชึบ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 แกะกันดีกว่า ชึบดูแสงจะโอ้สวยมาก สีสวยมาก เลยเราเลือกจะ น่ารักมากสีสวยมาก แต่ว่ามันไม่มีในกล่องอะ มันไม่มีในกล่องจริงๆนะทุกคนมันไม่ได้โกหกนะ เนี่ยมันไม่มีในกล่องหรือเปล่าอะ หรือเปล่าใช่ไหมมันมีในกล่องหรือเปล่าเลยทุกคนคือ สีรถนะมันเป็นของราศีหรือเปล่า เออใช่ไหม ราศีด้วยเป็นราศีซึ่งเราได้น้องคนนี้มาน่ารักมากราศีอะไรไม่แน่ใจนะคะ ต้องรอเนี่ยต้องรอน่ารักมาก ต่อไปเราจะเข้าของเรื่องของป๊อปมาแล้วนะเป็นน้องอะ ป๊อปปี้ อ่ะง่ายๆอย่างนี้มีถุงเยอะค่ะ สีเดียวกันด้วยใช่ว่าผลิตที่เดียวกัน ตัวที่อยากได้กับแล้วก็คลายเบบี้แล้วก็มาลี่นะคะ ตัวไหนก็ได้เลยในนี้ที่ไม่ใช่ลาบูบู ฮะ อะไรอ่ะ โห สเกลเป็นหน้าเลยเหรอ โห โหมาแล้วก็สเกลเป็นหน้าเลยเหรอ เปิดมาแล้วก็คือสเกลเป็นหน้าแตกเลยเหรอ น่ารักมากตัวนี้เขาแบบ ควรนะ <laughs> ควรนะทุกคนดูน่ารักจริง คิดว่าน้องจะน่ารักขนาดนี้ ทุกคน จะบอกว่าแบงฟ้ามีทองน้องเนี่ย เฮ้ยน่ารักมาก น่ารักมากทุกคนน่ารักมากตัวนี้สกาน่าอยากได้สกาน่าสกาน่าอุ้ยทำไมดอกกุหลาบ ไปที่ตัวต่อไป อันนี้เป็นถุงเงินถุงทองนะคะ ผลิตที่เดียวกันมาจากซองสีเงินเดียวกันนะคะ ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ราบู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  กูอยากออกกูอยากออกขอร้องขอร้องขอร้อง น้องเหมียว เราเป็นคนที่ชอบน้องเหมียวกับน้องหมา มากมากนะแล้วตัวไหนก็ได้เลยน้องคนนี้ ตัวไหนก็ได้นะคะน้องคนนี้ พอเราได้สกัดไปแล้วเรามี energy เรามี energy เรามี energy ที่จะไปต่อน้องคนนี้ก็มี energy คือน่ารักมากข้างหลังเราจะมีแบบ อุ้ยน่ารัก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  น่ารักที่สุดเลยทุกคนแล้วก็สำหรับทุกตัวคือแบบเลิศนะเราขออนุญาตวางตรงนี้ก่อน โดยเฉพาะพวกป๊อปปี้เนี่ยคือเราแบบหลงเลยอะ นี่โดยเฉพาะป๊อปปี้เราหลงมาก โอ้ my god ตกนิดนึงนะคะเป็นเรื่องธรรมชาตินี่ค่ะทุกคนคือน้องทั้งหมด3คนที่เราไปจุ่มมานะถูกใจที่สุดคือสกาวแพนด้าคือแบบไม่ได้หวังเลยนะเพราะว่ามันไม่มีในกล่องอะเราก็คิดว่าเฮ้ยไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่แน่ๆ คือทุกคนสกาวแพนด้าไม่เข้าตีมคนเดียวสองคนนี้ก็คือสีใสกับชมพูมาหมดเลยแล้ววันนี้ทำไมเราโดนถูกกับสีชมพูจัง เฮ้ยสเปนโรลี่ก็สีชมพูอะทำไมวันนี้เราไม่ไปจุ่มอาร์ทอยจริงๆอะดูเราถูกกับสีชมพูนะวันนี้ ดูเลยก็เป็นสีชมพูไปหมดเลยน้องเลยอยากได้สกาวแพนด้า <laughs> อ่ะก็สำหรับใครที่ชอบน้องทั้งหมด3คนนี้แล้วก็น้องตัวอื่นๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันใครนะบ๊ายบาย